สายไฟนี่เหรอ
ไม่รู้ของใครแต่รู้ว่ามาติดเป็นอาทิตย์ต่อจำไม่ได้ป่ะแต่มีคนเขามาติดไงแต่มันติดสองฝั่ง
ก็เลยมันก็เลยสะพานอยู่ดีแหละมันก็มีคน
สองฝั่งนี่ฝั่งนี้
อืม
มันก็เลยสะพานมาอยู่ดีแหละ
ไม่ใช่มันจะเลยมามันจะเลยสะพานมา
เออใช่ป่ะ มันก็เลยมาสะพานมาดี
มันจะเลยข้ามเสาไอ้นั่นมาไง
ใช่มันก็เลย
เลยไอ้ราวนี่มาไง
ทางบันไดอ่ะ
อ๋อมันเอาไหนๆพี่ดูหน่อยครับพี่มัน
ใช่ป่ะ
ยื่นอ๋อมันยื่นออกมามันยื่นออกมาใช่ไหมพี่
เนี่ยค่ะ
ถ้าเด็กวิ่งเด็กวิ่งเป็นคนได้
แต่ช่วงนี้เด็กนักเรียนเยอะค่ะ
เออเพราะเด็กต้อง
อืม
ช่วงนี้
เลิกโรงเรียนด้วย
เลิกโรงเรียนเลย
ถ้าเด็กมันก็เล่นกันใช่ปะล่ะถ้าเล่นกันมันโดนไปมันก็ไม่คุ้มอ่ะใครรับผิดชอบอ่ะ
ครับ อ๋อขึ้นบันไดแล้วก้มหน้าดูโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วหัวอาจ
ใช่
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขามาติดทำไมเหมือนกันนะ
จะไปโขกได้ใช่ไหมพี่
ติดเมื่อไหร่อ่ะเนี่ย
ไม่ติดได้สักพักหนึ่งแล้ว
อื
เหรอ
จำไม่ได้
ไม่สังเกต
ม
บางทีต้องเดิน
ไม่ค่อยได้ขึ้นพี่
อืม
มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมคะ
ครับ
มีฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้
ดูแล้วเป็นไงพี่ดูแล้วเป็นไงพี่
ก็อันตราย
ถ้าไม่รีบจะได้นั่งคลิปตรงนี้เลย
โอ้ยฝนตก
ป้ารู้สึกเป็นไงว่าเหล็กมันยื่นออกมาป้าเป็นไง
ฮะ อันนี้เหรอ
ครับเป็นไงป้า
ป้าว่าสะพานอันนี้โอเคนะขึ้นลงไม่ชันไม่ปวดขานะโอเคนะ
อืม
อันนี้
แต่มันมีเหล็กยื่นเป็นไงป้าเมื่อกี้เกือบโดนหัวแล้วเนี่ยเหล็กเนี่ย
เหล็กไหน เหล็กอันนี้เหรอ
ใช่
เหล็กอันนี้ ไม่ อ๋อจะคือ
ไม่ใช่ค่ะ